สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีนะครับ ยามดึกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวจะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ ไปรับชมนะครับ หวยซองอาม่านะครับผม เป็นหวยซองบนอย่างเดียวนะพี่น้อง ได้มาสองงวดนะครับ งวดที่ได้มา 36 มา 63 ครับ งวดที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องกระถามกันเข้ามานะครับ ได้มาแล้วนะครับ ที่จริงอาม่าเพิ่นนัดไว้วันอังคารพี่น้อง แต่ว่าได้คืนวันพุธนะครับ อาม่าเพิ่นบ่ว่างนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะพาไปชมปู่เสรีนะครับ ได้มาแล้วพุ่นนะครับผม เพิ่นได้มาแล้ว เพิ่นมาบอกตาวินแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นเลขคู่เดียวตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ จังไปฟังนำกันครับ บรรยากาศบ้านเรานะครับ ช่วงค่ำช่วงแลงช่วงมืดนะครับ อากาศร้อนตอนเช้า กลางคืนก็ยังฮ้อนพี่น้องนะครับ เอาไปกินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวบ้านเจ แล้วก็มาฟังนำกันนะครับผม อาม่าจากเยาวราชหวยซองบนนะครับ สี่คู่นะครับ แล้วก็ปู่เสรีนี่ครับ ผู้เพิ่นแปลมา ได้มาแล้วนะครับ เอาจังไปฟังนำกันนะครับผม สวัสดีครับพี่วิน
สวัสดีค่ะ
นะครับผม มีเอฟซีถามมาคือเก่ารอคือเก่า ปู่เสรี
ครับ
นะครับ เห็นเพิ่นมาบางแรกมาพี่วิน
มาแล้วครับ
มาแล้ว ครับ คนที่เพิ่นไปหาปู่แปลน้ำปูมาแล้ว
ครับ
นะครับ ตัวเดียวเม็ดเดียว
ตัวเดียวเม็ดเดียวอีกแล้วครับ
ตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับ
เพิ่นว่าตัวใดเลยพี่วิน
70 ครับ
70 นะครับ
ตัวเดียวเม็ดเดียว
ตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับ
โอ้
โอ้
ก็ถือว่าเลขงามนะพี่วินเนาะ
ไม่หลายตัว ไม่หลายคู่
ไม่หลายตัวนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจังจะไปฟังนะครับผม หวยซองอาม่า หวยซองบนนะ พอดีก็มาถามให้เอฟซีก่อน
ครับ
นะครับ ผู้ที่เพิ่นถานะ ปู่เสรีตัวเดียวเม็ดเดียว
ตัวเดียวเม็ดเดียวครับ
70
70 ตัวเดียว
ถูกคือถูก
ผิดไปคือผิด
ผิดคือผิดได้พี่น้องได้บ่หลายตัว
ไม่หลายตัว
นะครับเนาะ เข้าตั้งแต่งวด 15 พุ้นเนาะพี่วินเนาะ
เข้า 15
แล้วก็มากับเข้าแต่ละตัวงวดที่แล้ว งวดที่แล้วให้ตัวไหนพี่วิน 25
25 งวดที่แล้ว
25 มา 95 งวดนั้นให้
นะ
4004
ครับ
มา 09
นะเข้าทีละตัว
ครับท่านผู้ชม เอานะครับเนาะ ขอบคุณ
แต่งวดนี้ก็ไม่แน่เนาะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณพี่วินท่านผู้ชม เดี๋ยวไปฟังหวยซองอาม่าจากเยาวราช หวยซองบนอย่างเดียวพี่น้อง
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาท่านผู้ชม มาบ้านเจกับพลาดบ่ได้เมนู
เออ แกงหน่อไม้
เมนูอะไรเจ๊
แกงหน่อไม้ค่ะบ่าวเฒ่า บางแลงหั้นได้หน่อไม้สด
ใส่หยังแน่เนี่ย ปาดไข่มดแดงพี่น้อง
ไข่มดแดงนี่ก็ใส่
ปาด คือหม้อใหญ่บ่ มีแกงหมดเลยบ่
แกงเบิดเลยค่ะ มันจังแซ่บ
ว่านึกว่าเจ๊จะให้แกงเอาเจาะ
บ่ อันนี้ก็เอาเจาะอร่อย เพราะว่าของมันสดเบิด ของมันสดได้บ่าวเฒ่า
หม้อบักใหญ่ท่านผู้ชม
เบิ่งแน่ คุณน่ะ
เบิ่งแกงหน่อไม้
อุ้ย เอามาจะซุ่มให้เพื่อนๆ เบิ่งโดนๆ เนี่ย
แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง
ไข่มดแดงกับ
คุณน่ะ ไข่มดแดงพี่น้อง
เห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดค่ะ อ่อนอัวรัวอยู่
จะแซ่บนะ
ค่ะ
มากินนำกันค่ะท่านผู้ชม เปิด
เอาแม่หมู
ค่ะ
อาม่าเพิ่นว่าจั่งใด คือว่านัดตั้งแต่วันไหน พฤหัส
เอาก่อนอื่นสวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชม
ทางช่องแม่หมูแล้วก็ช่องบ่าวเฒ่าคือเก่าเนาะค่ะ
อาม่าเพิ่นว่านัดวันอังคารเด้อพี่น้อง บ่แม่นวันพฤหัส
<laughs> นัดวันอังคารล่ะค่ะ แต่ว่าอาม่าเพิ่นบ่ค่อยว่างนะคะเพิ่นก็เลยเอาตัวเลขมาให้แม่หมู
ครับ
เอามาให้ท่านผู้ชมเอา
เพิ่นโทรบอกแล้วบ่
โทรบอกแล้วค่ะ
หวยซอง
หวยซองจากอาม่านะคะ
หวยซองบน
ซองบน
เอาคนนะพี่น้อง ทั้งเจเพิ่นก็เตรียมเมนู
เมนูไว้
ขันมายังมื้อแลงก็จะพอเวลาเนี่ยพี่น้องนะ เป็นรายการอาหารนำ
เอฟซีเพิ่นยังว่าอยู่มื้อใดบ่ ไทยก็เห็นกับข้าวเพิ่นยังว่า มื้อนี้บ่พากันกินข้าวบ่เพิ่นว่า
ปาดแกงหม้อใหญ่คัก เจบ่มันแกงหมดเลยบ่นี่ ใส่ไข่มดแดงเลยพี่น้อง เอาไอ้ตักขึ้นมาให้เพิ่นเห็นไข่มดแดง
ไข่มดแดงหลายๆ คนน่ะ
น่ะ
แต่แซ่บแต่แซ่บ
ท่านผู้ชมนะ ไข่มดแดง
มากินนำกันค่ะ
นะครับเนาะ
บ้านเจ๊ลอตเตอรี่คือ
พอจะได้คุยตัวเลขไปนำพี่น้อง จะได้ฟังตัวเลขไปนำ คันนั่งไอ้เจ้าบ่าวเฒ่าหุงข้าวดิเจ บ่าวเฒ่าจะกินกับข้าวสวย
บ่เป็นหยังค่ะ ฮ้อนๆ
พุ่นน่ะ ข้าวฮ้อนๆ
ไอฮ้อนๆ อยู่เห็นบ่
เอา
นะ เฮ็ดหน่อย
ปู่เสรีก็ให้มาแล้ว เดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปเอาข้าวสวยก่อนพี่น้องครับผม แป๊บหนึ่งท่านผู้ชม
มาซิมเบิ่ง
ไปเอาหม้อข้าวพี่น้อง <laughs> แต่ว่าบ่าวเฒ่าอยากกินกับข้าวสวยร้อนๆ ไหมท่านผู้ชม อยากกินกับข้าวสวยร้อนๆ เอาแม่หมู ซิม
ขออนุญาตเป่าเด้อ มันฮ้อน
เอาเป่าๆ กะเอาเลย กินเลย
ยายจะสวยก่อน
อันนี้เจ้เพิ่นจะตักไปให้ยายพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ
เป็นจังได๋
แซ่บ โอเค แซ่บ แซ่บ
บ่าวเฒ่าของย่านว่าแกงหลายมันบ่อร่อย
บ่าวเฒ่าว่าแกงหลาย แซ่บอีหลี มันจะบ่ข้น แสดงว่า
มื้อนี้แซ่บ
น้ำยานางยังอันนั้นอยู่เด้ อันนี้ตำแตงบ่เจ้
ค่ะ
น้ำยานางสองถุงเนาะก็เลยข้น
สองถุงบ่
ใส่เบิด
แม่น
เอามาฟังนำกัน
ค่ะ
แม่หมูนะครับ อาม่าเพิ่นนัดไว้วันอังคาร
แม่นค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ว่างค่ะ
ครับ
ก็เลยได้เอาตัวเลขมาให้
เพิ่นให้ตัวเลขมา
แม่นค่ะ
ครับ
เอาไหมฝากท่านผู้ชมเอาก็สั่งมันว่า
หวยซองบนนะครับ
เอาบ่าวเฒ่าเขียน หวยซองบน
อาม่าเยาวราช
จ้า
นะครับ 1 มีนา 67 หวยซอง
ค่ะ
ซองเท่าไหร่เพิ่นว่า เป็นหวยซองบน
เป็นซอง เลขซองบน
เป็นหวยซองบน ค่ะ ท่านผู้ชม
ก็แจ้งข่าวก่อนนะคะว่า หวยซองกับหวยหลักสิบหลักหน่วยอาม่าไม่เหมือนกันเด้อค่ะ อาจจะไม่ตรงกัน
หลักสิบหลักหน่วยนี้เป็นสูตรของอาม่า
ค่ะ อันนี้เป็นหวยซอง
เป็นหวยซอง
อาม่าซื้อมา ค่ะ
นะครับ อาม่าให้มาสองงวด
ค่ะ
เข้างวดเดียว
เข้างวดหนึ่ง หลุดงวดหนึ่ง
เข้างวดที่ให้ 36
ค่ะ
ออก 63 เนาะ
แม่นค่ะ นี่เป็นงวดที่สาม
งวดนี้เป็นงวดที่สาม หวยซองบน
เอาค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มาวิ่ง เลขวิ่ง วิ่งมา 2 กับ 6 ค่ะ
มีวิ่งพร้อมบ่หวยซอง
มี มีวิ่งพร้อม
เอา วิ่ง
จ้ะ
วิ่ง 2 กับ
วิ่ง 2 กับ 6 ค่ะ ก็จะมี 26
มีแต่คู่ สี่คู่
มีสี่คู่เหมือนเดิม
26
ค่ะ 24
26 24
27
27
29
29
มื้อนี้ อันงวดนี้มีสามตัวให้พร้อม
สามตัวของหวยซองมันบ่
แม่นค่ะ
จักหาง
สามหาง
สามหางบ่เอา
ค่ะ
ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะได้เขียนเลขสามตัวให้นำเอาเจมานั่งกินนำกัน
ค่ะ
จ้า
เลขสามตัวนะคะ สามหาง จะมี 8 2
เอาเจ เดี๋ยวได้ท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
เอาเจ
ค่ะ
นั่งเป็นหมู่แม่หมูก็นำ
แกงหน่อไม้ แซ่บเด้
แกงหน่อไม้ฝีมือเจ
ค่ะ
อร่อย
สามตัวมีตัวไหนแน่
824
824
729
729
แล้วก็ 925
925
ค่ะ แต่ว่าแม่หมูก็ถามอยู่ว่า 925 นี่คือบ่มีอยู่ในอันนี้เพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นก็เลยว่า เขาให้มาอย่างนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
มีตัวเน้นไหนบ่
ค่ะ มีค่ะ เพิ่นเน้นสามตัว เพิ่นเน้น 729 กับ 925
729 กับ 925
แม่นค่ะ
แต่ว่า 25 พันในชุดนี่พันบ่มี
บ่มี แม่หมูก็ถามอยู่ว่า คือบ่มี เพิ่นว่าเขาให้มาจังซี่
เขาให้มาจังซี่
จ้ะ
แซ่บบ่เจ๊
เพิ่นน่ะ
เอาละชุดสองตัวเพิ่นเน้นบ่ชุดสองตัว
เน้น 29 ค่ะ
29 ตัวเดียว
แม่นค่ะ เน้น 29 เม็ดเดียว
เลขวิ่งนี่ตัวเน้นบ่เลขวิ่ง
เพิ่นว่า สองอันนี้
บ่ 2 กับ 6 ไหม เพิ่นเด่นตัวใด
เด่น 2 ค่ะ
เด่น 2 บ่
ค่ะ
อ่างว่าแม่หมู
แม่หมูก็ติดอ่างแล้ว
บ่าวเฒ่า เอฟซีทั้งว่าบ่าวเฒ่ามักเว้าหลาย ถามหลาย ก็ต้องถามซอกแซกนี่พี่น้อง
อันนี้เลขสี่คู่นี่คือว่าเพิ่นให้มานี่คือว่าบ่มีตัวเน้นเด้บ่าวเฒ่า แต่ว่าอาม่าเพิ่นชอบนะ ชอบ 29
29 โอ้
ค่ะ ชอบส่วนตัว
คือสี่คู่นี่เน้นทุกตัว
ค่ะ แม่นค่ะ
เพราะว่าหวยซองเขาไม่ได้เน้นมาให้
เขาไม่ได้เน้นมาให้
คือเน้นทั้งสี่ตัวแต่อาม่าชอบ
ค่ะ ค่ะ
29
อาม่าชอบ 29 ค่ะ
เอาท่านผู้ชม
แม่นค่ะ ชอบส่วนตัว
ครับ
แล้วก็สามตัวก็คือกันนะคะ เพิ่นว่าเป็นเลขชอบส่วนตัว เพิ่นว่า เพิ่นก็เน้นมาที่ 925 กับ
925 กับ 729
แม่นค่ะ
เอา บ่แม่นแม่หมูหิวข้าวบ่พี่น้อง
เจ้าลอตเตอรี่กินอ้างหน้าเนี่ย
กิน
แม่หมูก็จนอันนั้นเนาะ
เอาพี่ ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะถ่ายเบิ่ง ปุ่น นี่นะพี่น้องนะ แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขียนปู่เสรีให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ทั้งมะขามหวานทั้งขนมพี่น้อง
บ่อ้วนสิได้
บ่อ้วน เบาหวานจะบ่ขึ้นที่จังใดท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็ได้ กินแต่น้ำหวานนะครับ อาม่าจากเยาวราชนะครับ หวยซองบน วิ่ง 2 กับ 6 นะครับผม 26 24 27 29 นะครับ มี 3 ตัวด้วยนะครับ 824 729 925 แม่หมูก็ถามอาม่าแล้วว่าเป็นหยัง 25 ในชุดคือบ่มี แต่ว่า 3 ตัวคือมี 925 อาม่าว่าเขาให้มาแบบนี้ เป็นหวยซองซื้อมานะครับท่านผู้ชม ปู่เสรีนะครับ ใครชอบตัวเดียวเม็ดเดียวคือ 70 เม็ดเดียวท่านผู้ชม 70 เม็ดเดียวนะครับ เอาแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ อาม่าว่าหวยซองไม่ได้เน้นมาให้นะครับ 26 24 27 29 แต่อาม่าชอบส่วนตัวคือ 29 นะครับท่านผู้ชม ปู่เสรี 70 กลับตัวไว้นำเด้อ 07 เอาสดแม่หมูกับเจ้
ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมไปกินข้าวนำกันค่ะ
ค่ะ มา
แกงหน่อไม้ค่ะ
แอดมินมาออย
แกงหน่อไม้ค่ะ
มาแกงหน่อไม้ หลานมาเอาแกงหน่อไม้ท่านผู้ชม เอาไปให้ยายบ่ ไปให้ยาย เอาสดเนี่ยแม่หมู
เอาสด
ปุ่น เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะตักเอาข้าวเจ้าด้วยพี่น้อง บ่าวเฒ่าจะกินแกงหน่อไม้ กินกับข้าวเจ้าไหม
กินกับข้าวสวยร้อนๆ เนี่ยค่ะ
บ้านหลังอย่างมันแซ่บอยู่ดิ
ผมอยากให้แกงน้อยๆ พี่น้อง แกงน้อยๆ แกงแซ่บ
เครื่องเฮาหลาย
เครื่องหลายบ่
เครื่องเฮาหลาย เฮาต้องแกงหลาย เพราะว่าอันบ้านเฮาว่าใส่เบิด อันไข่มดแดง
ใส่หมดแล้วครับ
ผมความนัวอีหลีมื้อนี้ แม่นบ่แม่หมู
แซ่บ ยอดเลยเนาะ
คุณนะครับ หม้อใหญ่
หม้อใหญ่
นะครับ ก็บ่าวเฒ่ามากินกับสดกับข้าวเจ้าไหมพี่น้อง มักคือกันบ่ แล้วแต่คนมักข้าวเหนียวกับคุณนะครับผม
ข้าวเหนียวกันเฮ็ด ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าค่ะ
หน้านี่ก็ โอ้ ของป่าหลาย
แม่นสด
ๆ ช่วงนี้จักหน่อยก็เห็ดออกนี่พี่น้องบ้านเฮา
จักจั่น
จักหน่อยเห็ดออก จักจั่น
ออกหลาย แล้วก็แมงจีนูนมาแกงด้วยหน่อไม้พอดีเลย
แม่น
จ้ะ
นะครับ ตาวินนั่งอยู่โน้นนะครับ ปู่เสรี 70 เขาเจ้ามาวังแรกนี่แหละครับ ผู้เขาเจ้าไปหาปู่มานะครับ เขาแต่ 15 เด้อพี่น้อง งวดที่เพิ่นให้มา 0440 ออก 09 มาแต่ 0 งวดเมื่อกี้เพิ่นให้มา 25 มาแต่ 5 นะครับผม ออก 95
แม่น
งวดนี้ให้ได้มา 7 กับ 0 พี่น้อง ผู้ใดมักเด่น 7 ก็หาตัวใส่ ผู้ใดมักเด่น 0 ก็หาตัวใส่
แม่น
บ่แน่ที่เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นย้ำกับผู้ไปเอามาว่า ออกแล้วละ ว่าซั่นเพิ่นว่าอย่าเผลอนะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอนะครับ บ่าวเฒ่าก็เริ่มหิวแล้วนะครับ หวยซองบนอาม่าเยาวราชพี่น้องครับ นะครับ บ่แม่นสูตร 10 หน่วยอาม่าเด้อนะครับ วิ่ง 2 กับ 6 นะครับ 26 24 27 29 ชุด 3 ตัว 824 729 925 อันนี้ความชอบส่วนตัวของอาม่าเพิ่นชอบ 29 แล้วก็ 729 925 ปู่เสรี 70 เม็ดเดียวนะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชม เอฟซีก็รอถามกันเข้ามาหลาย เอา ขอบคุณแม่หมู ขอบคุณอาม่า
ค่ะ
ครับ ค่ะ ขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่
จ้า มา มา มาค่ะ
ของเจ๊เพิ่น 9 อย่างเดียวมาเจ๊
9 อย่าถิ่มแบบ
ตาติดของเพิ่นกับ 92 เลย
บ่
เอา พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดี